ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกม demiansaga สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการจัดทีมในการผ่านด่าน ย้ำนะครับ แค่ในการผ่านด่าน และ ตัวใช้แทนในตำแหน่งต่างๆ โดยในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำสามตัวละครนะครับ ที่สามารถใช้แทนตัว meta ได้ และบางตัวอาจจะเป็นตัว meta ที่เล่นกันในปัจจุบันก็ได้ โดยการจัดทีมนะครับ ในปัจจุบันนี้ในช่วงด่านหลังๆนั้น เราผู้เล่นระดับสูงเขามาแนะนำผู้เล่นใหม่ในแชทโลกนะครับ โดยเขาแนะนำบอกว่า ช่วงหลังๆตัวแท้งต้องใช้สองตัว โดยผมจะมาแนะนำว่าเราจะใช้ตัวอะไรดีที่สามารถมายืนคู่กับวานเนสซ่าได้ สำหรับตัวแรกนะครับ ในตำแหน่งแท้งก็คือเล็กน่านะครับ เนื่องจากว่าเล็กน่านั้นมี skill ที่สามารถลดเกราะของศัตรู แล้วก็มี skill ที่พุ่งชนศัตรูให้ติด mini stun แล้วก็ ศัตรูจะมาเล็งเป้าเล็กน่าแทนได้ เลยเป็นหนึ่งในตัวแท้งที่ดีมาก อาจจะไม่ถึกมาก แต่เป็นตัวที่สามารถ ไปใช้แทน ในตำแหน่งของไอริส ที่หลายๆคนหรือผู้เล่นใหม่ที่มาช้าเกินไปอาจจะยังไม่มี เราสามารถใช้ตัวนี้ ไปแทนในตำแหน่งลดเกราะของศัตรูได้นะครับ โดยจะอยู่ที่ skill หนึ่ง ข้อเสียของเล็กน่าก็คือเราไม่สามารถบังคับได้ว่าเล็กน่าจะใช้ skill ได้ตอนไหน ก็คือจะลดเกราะตอนไหนแล้วเราจะทำ damage ตอนไหนเราไม่สามารถรู้ได้ หรือไม่เราก็สังเกตเอาแต่ในอนิเม <coughs> ในแอนิเมชันของเกมนี้ มันเร็วมาก ส่วนมากก็เลยจะไม่มีคนใช้ตัวนี้ไปเล่นเท่าไหร่ แต่เป็นหนึ่งในตัวละครที่ดีมาก อาจจะเล่นยากสักหน่อยก็ อ่าลองไปใช้เล่นดูนะครับ ผมก็ลองปั้นมาดูแล้วล่ะ แต่ก็ยังไม่ work เท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะด่านมัน อ่ายี่สิบกว่าแล้วก็เลยแบบรับ damage ไม่ไหว หรือผมแค่ปั้นมาลองใช้เฉยๆ ก็เลยแบบ ยังบางเกินไป ตอนนี้น้องก็เลยตาย รัวมาก ต่อมานะครับ ตัวที่สองในตำแหน่งแท้งก็คือตัวโพ น้องหมีแพนด้าของเราที่หลายคนอาจจะหลุด rate มาอาจจะ บอกว่าตัวนี้มันเก่งไหมเก่งไหม คือตัวนี้เก่งมากในช่วงหลัง เนื่องจากว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ แทบจะ ฮิวตัวเองได้แล้วก็ ยืนได้นานมาก ผู้เล่นระดับสูงเขาก็มาแนะนำว่าให้ปั้นตัวนี้ไปยืนแท้งคู่กับวานเนซ่า ตัวนี้ผมไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะว่าผมเพิ่งปั้นมายังไม่ได้ลองไปเล่น ก็เลยยังไม่ได้รู้ว่าน้องถึกขนาดไหนและดีขนาดไหน ผมแค่มาแนะนำจากคำแนะนำของผู้เล่นระดับสูงนะครับ แต่เป็นหนึ่งในตัวที่ผู้เล่นระดับสูงรับประกันว่าตัวนี้ดีมากปั้นมาได้ใช้แน่นอน และตัวสุดท้ายนะครับก็คือน้องเบียงก้าของเรา ที่ผมเพิ่งได้มา ผมอยากเล่นตัวนี้มากแต่ผมเพิ่งได้มา ผมก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าใช้จริงแล้วเป็นยังไง แต่เป็นหนึ่งในตัวที่ผู้เล่นระดับสูงแนะนำมา และจากที่เห็น skill ของน้องแล้ว ผมก็รับประกันอีกเสียงหนึ่งว่าน่าจะใช้ได้ดีมากเลย เพราะว่า skill หนึ่งของน้อง ก็คือ คงกระพันให้เพื่อนร่วมทีมเป็นเวลา ห้า วิในเลเวลหนึ่งนะครับ โดยผลคงกระพันง่ายๆก็คือเป็นอมตะเป็นเวลา ห้า วินั่นเอง ตรงนี้จะทำให้เพื่อนเราถึกมาก แล้วก็ skill ultimate ของน้องนะครับ เป็น skill ที่จะลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลง เป็น skill ที่ ซี ซี หรือทำให้ศัตรูขยับเข้ามาโจมตี ผู้เล่นฝั่งเราได้ ช้ามาก เป็นหนึ่งในตัวที่ ค่อนข้างดีจากที่ยังไม่ได้ลองเล่นมานะครับ แล้วก็คะแนนรีวิวของน้องก็ สี่จุดหก อยู่ในระดับที่ใช้งานได้ดีแน่นอน เอาละครับ สำหรับตัวอื่น ผมก็ยังบอกไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองเล่น แต่ช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาของเกมที่น่าเบื่อมาก เพราะทางเกมเขาขายแต่เหล่าคนที่มีตังเติม ซึ่งผมก็ ไม่ได้มีตังเติม ขนาดนั้นก็เลยไม่ได้เติมคือเล่นแบบน่าเบื่อมาก แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาผมค่อนข้างติดเกมเกมอื่นอยู่ก็เลยไม่ได้มาทำคลิปนะครับ จริงๆคลิปนี้ก็ ตั้งใจว่าจะทำนานแล้ว แต่ก็ ไม่ได้มาทำ เพราะว่ามัวแต่ติดเกมอื่นอยู่ ก็สำหรับคนที่ยังตามดูอยู่นะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ